พ่อให้ยัง
โอ้ยนางมึงคนสาวว่าเบิ่งข้าวนี่เบิ่งข้าวนี่
เขายัง
มีแต่เรื่องเดียวเด้เดี๋ยวนี้หันมึงดูหัน
เรื่องอิหยัง
ผู้บ่าวผู้สาวตีกันก็ยังวะ
เอามาสร้างเปลี่ยนเถอะฮะนี่ใส่ใส่
นั่น ถ้าไม่ยิ่งจับได้ว่าผู้บ่าวนั่นมีผู้เสียผู้สาวหลายคนซั่นแล้วเพิ่นก็โพสต์ด่ากันซั่นตัว
เอาสร้างเปลี่ยนเนาะหมอนี่
โอ้ยก็แม่นมันสัวค่ะขนาดมีผู้สาวอยู่แล้วมันก็ยังมักเฮ็ดจังซี่อยู่เฮ้ย
แต่ว่าถ้าเขาผู้ชั่วแต่ผู้ชายไหม ที่ผู้หญิงมีผู้บ่าวเนี่ยมีกิ๊กกันเนี่ย
เอ้าอันนั้นเขาก็สวยเลือกได้เนาะ
โอ้เฮ้ย สวยเรียกได้
อืม
เว้ย แต่ที่ฟังเจ้าของเปลี่ยนแล้วเจ๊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  เฮ้ย แต่ที่เพื่อนเปลี่ยนแล้วว่าชั่วคักชั่วคัก
โอ้ยผู้ชายกับแม่หญิงมันก็บ่คือกันเนาะ เอ้าไงมา
เอ้าแม่คองจะมาหยัง
ว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวก็บ่เห็นพ่อค้าอยู่ร้าน
โอ้ยเขาก็นั่งถ่ายนี่เติบนึงอะล่ะมิดซีรีอยู่ เฮ้อว่าแต่เจ้าไปจังไดมาจังไดคือบ่ค่อยเห็นหน้าเดี๋ยวนี้
ห่วยข้อยก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ได้ล่ะแต่ช่วงนี้ปัญหาข่อยหลายหลาย
โอ้ยเว้าไปแต่เมียนำแท้ปัญหาอิหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยกับปัญหาน้ำเงินน้ำคำน้ำหมู่น้ำพวกนี่ล่ะ บัดยามเขาลำบากมาเฮาก็ซอยเขาได้ บัดยามเฮาบ่มีน่ะแล่นไปหาเขาคือจั่งคนบ่รู้จักกันนี่
โอ้ยมันก็ธรรมดาล่ะคนเฮาซุมื้อนี่แม่คองเอ้ย เออ มันยามอยากได้นำเฮาว่าซั่นอยากได้เท่านั้นเท่านี้นัดเดือนนั้นเดือนนี้ เจ้าเคยได้ยินคำโบราณเขาเจ้าเว้าบ่
เขาเจ้าว่าบ่จั่งใด
มิตรแท้อยู่เคียงข้างยามเฮาลำบาก มิตรขี้กากยามเฮาลำบากสิจากเฮาไปตัว
เนาะห่วย มิตรแท้สิอยู่เคียงข้างยามเฮาลำบาก
เออ
มิตรขี้กากยามเฮาลำบากมันสิจากเฮาไป
แม่น
โอ้
นั่นละ มิตรที่เฮาพ้อที่เจ้าพ้อนั่นน่ะของแท้เลย มิตรแก๊ส
ก็จะแม่นเจ้าเว้าถึงเนาะยายว่าเนาะ เป็นคือเจ้าเว้าเป๊ะเลย
โอ้หามานี่มาแต่ไฮ่ตะหน้าแม่ๆแทนสิได้พักผ่อน ยังไม่ต้นไม้ต้น
ยายว่าเจ้าเฮ็ดอีหยังดอกคือทั้งเฮ็ดทั้งจมเสียเดี๋ยวนี้โอ้
ไป
ยเนาะ
จุ่มแล้ว มาแต่ไฮ่ตะหน้าข่อยก็บ่ได้อยู่ได้เซาเนาะ ออกจากนี้นี่ข่อยสิได้ไปล้างถ้วยล้างจานนึ่งข้าวนึ่งน้ำซักผ้าซักแพรบ่ให้ข่อยจมสิอยู่ได้บ่
เอาเมียเจ้าเด้ซั่นน่ะ
เฮ้ย ก็สิไปไส ไม่ไปร้านเสริมสวยติออกจากร้านเสริมสวยมาก็ไปหาเว้าพื้นคน ออกจากหาเว้าพื้นคนมันก็ง้อมาใส่ข่อยเอ๊ะอยู่งอกๆๆอยู่หมดเดือนหมดปีบ่ได้อยู่ได้เศร้าจักเทื่อ
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปเนาะ ปานว่าสิบ่ได้เซามีแฮงจักเทื่อเอาโลด
ว้ายบ่ได้เศร้าแล้วคิดเบิ่งไปหยัง ปีหนึงมี12เดือน
เออ
เดือนหนึงมี30มื้อ มื้อหนึงมี24ชั่วโมงบ่ได้เศร้าจักชั่วโมง
โอ้ยมาบอกไปแต่ยากไปหนาแท้เนาะพ่อเอ้ยบาดนี้
ว่าเดือนหน้าล่ะสมน้ำหน้ามัน <laughs> คนมันสิได้ใส่ข่อยหน่อยลง
เจ้าสิบ่อยู่ซะบ่
บ่
หรือเมียเจ้าสิไปทางใด
บ่ไป
แล้วเป็นหยังคือสิได้ใช้หน่อยก็ทุกปีเดือน
เดือนหน้ามี28มื้อ
โอ้ฮะ เดือนหน้ามี28มื้อ
เออ
เฮ้ย
ห่วย เจ้าทำเบิ่ง <laughs> มี28มื้อก็ได้ใส่ข่อยหน่อยลงเนาะ แต่เดือนฮื้อนี่ติมี31มื้อออกมานี่มองกูสิสั่งคน ใส่กูหลายอีกละ